สนับสนุนโดยครีมกันแดดไมนัสซันใช้ทุกวันไม่มันเหนอะหนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอร่อยริมทาง วันนี้นะครับนี่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราถ่ายที่นี่นะครับร้านขนมจีนไหหลำนะครับเจ๊แกแนะนำว่าข้างร้านแกก็มีอีกร้านหนึ่งนะครับคนจีนเหมือนกันเจ๊จูขายไอศครีมไข่แข็งเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับเดี๋ยวลองไปทานกันดีกว่าครับ สวัสดีครับเจ๊จูอยู่ไหมครับ เจ๊จูอยู่ไหมครับเจ๊จู สวัสดีครับเจ๊จูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ ร้านนี้ครับ เจ๊เขาแนะนำมาว่าร้านเจ๊เนี่ยไอติมไข่แข็งอร่อยมาก จริงหรือเปล่า
ไข่แข็งจริงค่ะ
แล้วไข่มันจะแข็งได้ไงอ่ะ
แข็งได้สิคะมีวิธีค่ะ
มีวิธีนะครับคือเอาไปต้มหรือเปล่า
ต้องต้ม
ไม่ต้องต้มไอติมใส่ไข่แล้วแข็งด้วย
แข็งด้วย
อ่ะ ลองดูครับเจ๊ขอสูตรเด็ดมาอันนี้มีเมนูแนะนำไหมครับเจ๊
เมนูแนะนำ ก็ไข่ซุปแต่ขอบอกนิดนึงก่อนช่วงนี้ไม่ได้ขายแล้ว
เอาเหรอฮะแต่ของัดมาทานได้ไหม
อืม ได้ไม่ต้องงัดเดี๋ยวจัดให้เลย
เฮ้ย นี่คือของที่ไม่มีแล้วแต่เรายังได้ทานนะครับปกติในร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอติมดังด้วยขาย2อย่างเลยนะครับแต่
สามอย่างมีข้าวมันไก่ด้วย
ข้าวมันโอ้โห one stop shopping ครับข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไอติมนะครับแหมเอาละแต่วันนี้ขอทานไอติมก่อนแล้วกันครับเจ๊จัดให้ผมครับถ้วยหนึ่งครับ
โอเค ได้จ้ะ
นี่นะครับคือแกเอาไข่แดงเนี่ยไป ทำอะไรไม่รู้กับไอ้หม้อไอติมแกแล้วมันก็สุกจริงด้วยคุณผู้ชมครับ
มีไข่แค่นี้เหรอ
มันตุ้ยตุ้ยเลย มันตุ้ยตุ้ย ไอติมกะทิบ้านเรานี่แหละครับแล้วก็เอาไข่เนี่ยนะครับไข่แดงไปผ่านความเย็นมากๆมันก็สุกได้เหมือนกันนะฮะ เย็นจนสุกนี่แหละครับ สุกเลยนะฮะแบบไม่เป็นน้ำเลยเป็นนี่เลยฮะ นี่ครับเจ๊แล้วพวกท็อปปิ้งนี่ก็ใส่ได้ตามใจเลย
ตามใจเลยฮะชอบแบบไหน
ถั่วแดง
เลือกเลย ใส่เลย
ใส่มันทุกอย่างแล้วกัน เจ๊ไปรู้ได้ไงว่าไข่มันโดน ไอติมแล้วมันจะสุกอะเจ๊
ไม่รู้ แล้วมีวันหนึ่งก็เลยลองเอาไข่แดงเนี่ยตีแตก
นะ
แล้วแช่เย็น
ครับ สรุปว่ามันสุกขึ้นมาเลย
มันไม่ได้สุกมันแข็ง
อ้าว
ก็ยังไม่รู้มันสุกหรือเปล่า
ลองมาหลายอย่างมากนะครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะมันน่าจะอร่อยนะก็เลยทานดูเสร็จแล้วมันคล้ายๆเนยอ่ะ อร่อยอ่ะเนยมันเนย อันนี้ไม่ได้ล่าง
วันนี้ขอบคุณเจ๊มากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ยผมมาไม่มีตังค์อยู่แล้วกินฟรี
โอเคดื่มน้ำก่อนร้อนมาก
ให้น้ำด้วยใจดีจริงๆนะฮะเจ๊โปรโมทร้านหน่อยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
เปิด 10 โมงนะคะถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผมนะครับก็เป็นเมนูทีเด็ดอะไรบ้างอะฝั่ง
มีเมนูก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะเย็นตาโฟไอศครีมนะคะข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะคะ
ครับ ครับ
สั่งได้ทุกอย่างค่ะ
นี่แหละครับแล้วก็ไอติมไข่แข็งด้วยนะฮะ
ไข่แข็งก็หยุดชั่วคราวแล้ว
หยุดชั่วคราวเพราะว่าเจ๊เนี่ย
ไข้หวัดนก
นะฮะ
ไม่ได้ขายแล้ว
เอาล่ะครับถ้าอยากทานต้องมาติดต่อเจ๊พิเศษแต่ว่าไอติมก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับร้านก็อยู่นี่แหละครับตรงเจริญนคร 19 นะครับมากันได้เลยร้านพรเจริญไอศครีมนะครับเจ๊จูก๋วยเตี๋ยวน้ำโฟข้าวมันไก่บริการส่งตามบ้านค่ารถไม่แพงตามระยะทางสั่งเลยค่ะมากน้อยก็ส่งชามเดียวก็ส่ง
ส่งค่ะ
นี่เสิร์ฟถึงที่มี Delivery ด้วยนะครับแหมคุณผู้ชมครับเริ่มติดใจเจ๊จูแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวคิวลาไปก่อนแต่ผมขอไปต่อบะหมี่กับเจ๊สักชามหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจ๊เอาบะหมี่ไข่
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรังสี
ค่ะ
UV ก็เอิกกระเริก
จริง
แดดก็เอิกกระเริก
แรงมากเผาผิว
อุณหภูมิก็เอิกกระเริก
เผาผิวเราไหม้เลย
แย่เราต้องปกป้องตัวเองหน่อยนึง
นี่ค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับไมนัสซันนะคะ เป็นครีมกันแดดที่เป็นเนื้อแบบ silky smooth
ใช่แล้วครับ
คือทาแล้วมันจะไปปกปิดผิวเนี่ยนะคะ ให้ป้องกันรังสี UV ต่างๆ ได้นะคะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ใครที่กลัวความเหนอะหนะเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่าไมนัสซันเนี่ยใช้ทุกวันไม่มันเหนอะหนะไม่ว่าแดดหรือความมันไมนัสซันเอาอยู่
ถ้าคุณผู้ชมอยากลองได้ไมนัสซันไปใช้ที่บ้านไปดูซิว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะยังไงแล้ว
ครับ
ไม่ว่าแดดหรือความมันเนี่ยทำไมไมนัสซันถึงเอาอยู่
ใช่แล้ว
ลองแนะนำค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วนอกจากทาครีมกันแดดแล้วคุณผู้ชมทำอะไรได้อีกบ้าง
ถูกต้อง
ส่งมาที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ www.facebook.com/ อร่อยเหยียบเบรกค่ะ
ใช่เราจะเลื่อนถึงข้อความโดนใจนะครับรับไปเลย gift set จากไมนัสซันนั่นเองนะคร
ค่ะ วันันี้เวลาหมดแล้วนะคะ
บ ใช่แล้วนะฮะขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับกับร้าน
ค่ะ
Embassy and Consulate นั่นเองนะครับอยู่ที่โครงการ CDC Phase 2 คร
แวะกันัมาได้นะคะ
บ
วันนี้ดาด้ากับอองลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีแขกรับเชิญคนไหน พาเราไปเหยียบเบรกร้านอาหารร้านไหนบ้างค่ะ
ใช่แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่รู้แน่นอนว่าแซบลืม ไม่ว่าวีคไหนก็แซบ
คื อ
อะไร
แซบลืมอ๋อหมายถึงแขกรับเชิญ
คือแซบ ทุกๆอย่างแซบ
พิธีกรก็แซบ
ถูกพิธีกรแซบสุดพูดเลยเอาล่ะไปแล้วนะสวัสดีครับ
โอเค ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยครีมกันแดดไมนัสซันใช้ทุกวันไม่มันเหนอะหนะ
ดาด้าตอนเด็กเล่นกับเพื่อนแถวบ้าน
ฮะ
แล้วเขาก็มีการทำมงกุฎอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
จ้ะ
เล่นประกวดนางงามแถว
อ่าฮะ
เล่นประกวดกันแถวบ้าน
บ้าน
แล้ว
แล้วปรากฏไม่ได้มงกุฎเพราะเขาไม่สวย
ร้องไห้
จริง
ร้องไห้กลับไปบ้าน
จริงตักกระดาษเองเลยจ้ะ
แล้ว แม่ก็เลยอะไร
ยังไง
ไปหาเด็กคนที่ทำมงกุฎอ่ะ แล้วก็ให้ไป100บอกว่าทำให้หน่อย และอีนี่ก็วิ่งไปรับมงกุฎไป
หรอ จริงเหรอ อุ้ยรอดอ่ะ